เอ้ยอย่าไปแฮนลูก โอ้ มาพี่ลูก
ก็จะว่าเขาหันใจอันนั้น
สบายดี
ใจอันนั้นหามันบ่ติด
พี่น้องเอ้ย เมียมุ่นนะซื้อมามือเดียวเอ้ยสองสามมือได้ทิศหนึ่งเนาะ ไหนว่าทิศ
ท่านถึงจะ
ท่านในหอดทิศซ้ำ เรียบร้อยขาด
อันบ่หาแนวมาฮ้อง
เสียจะได้บัดนี้
ไม้มาฮ้อง นี่แหละจังสีได้แล้วก็เอา แนวอันนี้มันก็
มันตั้งบ่ดีเนาะพี่น้อง มันตั้งบ่ดีหั่นน่ะเขาเฮ็ดบ่ดีแหม
สารอันนั้นมาใส่เออสารแตก เอาตอกสารลงมาใส่
อยู่ไทยหั้นบ่ได้เป็นแนวนี้เด้อ อยู่เรือนแม่ย่าฮะ มันสิเป็นแนวแบบว่าถือเอาหั้นนะอันนี้หั้นมันสิออกมานำ
เออนี่แหละเราก็สานใหม่แล้วก็เอาออกมันออกมาเนาะ
แบบว่าเวลาเราเทข้าวลงมันก็ลงนำข้าวหั้นนะเราก็มีแต่เก็บออกแล้วก็มาใส่ใหม่ซื่อๆ
อืม นี่ก็คือกันกันนี่เราก็ต้องสานใส่ไม้
เขาคือบ่เฮ็ดแนวนั้นซะ
จักเด้ เขาอยากเฮ็ด
จริงๆเขาเฮ็ดขายเขาก็ต้องเฮ็ดแนวนั้นแต่ว่า
เขาอยากเฮ็ดจั่งซี้ของมันเพเพแล้วเขาก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้มันสิเพไว้แบบนี้ มาต้องสานเอา
หมุนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ดีอะดี
เอาตอกมาสาน
หนึ่งอันนี้หั้นข้าวมันสิสุกสมะแบบว่าบ่เหนียว บ่เหนียวแรงเนาะ
อืม
ตกข้าวเย็นข้าวหยังมันก็บ่เหนียวแรงี
สบายด พี่น้อง
มันก็สุก
คลิปใหม่บ่นี่
สุกแบบสม่ำเสมอ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้มาไทยเอ้า
อ้าว
มาฮอดพี่
อ้าว จะอัดไม่ออกมาไว้
ป้า มาไว้อดี
อื
ทู
ม อืม
สบายดีเด้อลูก
สบายดีนะลูกสบายดีนะ
สบายดีมื้อนี้หนาวหนาวพี่น้องเอาสิ
เอ้ ยสบายดี
สบายดีหนาวหนาวมื้อนี้พ่อแม่ป้าลูก
มื้อนี้หนาวหลายว่าสิ สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่อาวอาป้าดุงมา
อ่ะ
อื
เออ
ม
สายป่านเฮียนยืนเด้อเด้ กำลังสิตั้งไข่
<laughs>
บุญไม่เน้นเป็นเองนะคะ
อาสิเอาหัวละ
น่ะ นั่น อย่า ตั้งไข่เบิ่งลูกตั้งไข่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเอาลูกตั้งไข่เบิ่งยืนตั้งไข่เบิ่ง
อายืนมาลูกลูกยืนมา เออลุกลุก
ยืนยืนยืน
ลุกขึ้นลูกเออเออลุกขึ้น
จับลูกบ่ทำไหม
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลูกลูกลูกอ่ะ
เออ
เออตั้งไข่ตั้งไข่ให้ เอฟซีเบิ่ง
เออตั้งใจบ้างเนาะ
โอ้ยยิ้มนะ <laughs> ยิ้มว่านี่
อืม
เฮ็ดซุปหมูเบิ่ง
อาเฮ็ดโจหมูบ่
เฮ็ดซุปหมู
อาเฮ็ดโจหมู เฮ็ดโจหมู
เฮ็ด เฮ็ดซุปหมูก่อนลูกคุณ สายป่านเอ้ยเอาแต่ใจขนาด โอ้ไอ้นิวได้ยังมาให้
จะได้
เอามาให้บ่เด้อเอามาอ้าง สงสัยเอามาอ้างบ่ได้เอามาให้ดอก
จะได้มาแต่ไส หึ
โอ
เออหาไผเอามา
้ อ้าขอบใจไอ้นิว
อามาแต่ตลาด
จะไปตลาดมาบ่
ไผไป
ไปกับไผ
บ่
ไปกับไปปี
อืม
ไปถ่ายคลิปบ่ บ่
ไปถ่ายคลิปน้ำไปไปซื้อน้ำ
โอ้
ว่า
บ่ชวนข้อยนำแหน่
น้ำน้ำ
มัมมัมมัม เห็นหมอถือ
เห็นแต่มัมมัมมัม
มัมมัมมัม
ไก่ปลา
มัมมัมมัมนั่นมัมมัมมัมน้ำไอ้นิว
เอาเขาเกี่ยว เขาเกี่ยว เขาเกี่ยวบริจาคเคย
มัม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 
อุ้ย อ่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไก่เนาะ แล้วเราสิเฮ็ดเมนู
นั่น น่ะ
อ้า
มันเว้านะ
จะเว้านำบ่ดุวะ อ่ะสิเฮ็ดปิ้งเขียดเนาะพี่น้องเฮ็ดปิ้งเขียดโอ้เขียดตายละ ตัวตายนำก็มี ปิ้งเขียดส้มผักตำแจ่วเนาะมื้อนี้เนาะ แจ่วให้เราตำได้แหละกินกับแจ่วเนาะพี่น้อง อุ้ยตอนเช้าอากาศเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เย็นมื้อนี้
อืม
เอ้า
อืม
บรรยายในติลูก เว้าเบิ่ง
เย็นบ่ลูกบ่ พังพังแม่ถามอากาศมันเย็นบ่ลูกบ่ ฟัง เอา
สิพาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดกับไก่เนาะ อากาศเริ่มเย็นมันก็เริ่มหนาว เริ่มหนาวไก่ก็เริ่มเหงานำ อื้อผัก ผักกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง สิไปตัดข้างมะถั่ว โอ้ อยากเอ้ยลบ เห็นบ่ อืม แก๊บแก๊บ เป็ด ไก่ก็เหงานำก็มีมันหนาวเลยพี่น้อง อากาศมันหนาวเนาะก็เฮ็ดให้ไก่หนาว ที่เราสิ เอาแบบความอบอุ่นมาให้ไก่ให้เป็ดหั้นเราอันนี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็กินบอนคือกันขอเอาบอนตัวนี้มาให้ แหบเนาะ มาให้มันแหบ ดิ ก็ปล่อยเนาะพี่น้องปล่อยให้ให้ย่าง ให้ย่างกินหญ้าเนาะ ย่างกินหญ้านำเดินนี่แหละ เป็ดก็สิเริ่ม กินหญ้า ตอดหญ้ากิน มันก็เฮ็ดให้มัน ใหญ่ไว เก็บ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  เราสิปล่อยไว้ ไก่หันตายแล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง มันเหงาหันดิเริ่มเหงาก็ตกก็แตกแล้ว บ่อยมาอากาศมันก็หนาวโหลดเนาะ อากาศมันหนาวแล้วมันไก่มันมันหนาวหั่นแหละส่วนนายค่ะ หนาวมันก็เหงาก็ตาย น้ำเฮา เกลือทั้งไก่ทั้งเป็ดออกมาแล้ว เก็บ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  เก็บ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  ทั้งเป็ดทั้งไก่ออกมานำกันเบิด เฮาสิปิ้งเขียดเนาะพี่น้อง บรรยากาศหนาวหนาว เย็นเย็น ทางบ้านเฮามันเย็นแล้ว ทางไฟได้ปิ้งเขียด นี่พี่น้องเขียด เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาสิปิ้งใส่ไม้เอาเนาะพี่น้อง ไม้นี่ไม้หีบเนาะบ้านเฮาเอิ้นไม้หีบ ไม้หีบนี่ ไม้ไม้ไผ่นี่แหละผ่าจั่งซี้พี่น้องเอิ้นไม้หีบ ใส่ป่านไปกินนม โอ้ย ปิ้งใส่อันนั้นใส่ไม้หีบเหล็กมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้องปิ้งเขียดนี่ มันต้องปิ้งใส่ไม้หีบไม้จั่งซี้ ใส่ป่านกินข้าว หนีบจั่งซี้พี่น้อง เอาขามันเข้าจั่งซี้เนาะ นี่ เอาเข้าจั่งซี้มันจั่ง จั่งสิสุกทั่วถึง ม่ำบ่ลูก
โดย
บ่ลูก
โดย
ป่านเอ้ย แล้วก็ทาเกลืออย่างเดียวเนาะพี่น้อง หนีบเกลือ เอ้ยหนีบเขียดนี่ยากยาก สายป่านกินทอดหมูเอาเนาะ สายป่าน <laughs> หมู่เว้าทางนี้เพิ่นเออทางนะ
เออ
อื้ออิหยังดอก ฮะ นี่พี่น้องเลี้ยงไว้เด้อ นี่พี่น้อง เรียบร้อย ปิ้งเขียดกิน เช้า สายป่านกินข้าว โอ้ยุ
อืม
จะเป็นยังลูกเห็นปะสร้างกี่โมกเด้อลูกเด้ออันนั้นซบหมูสร้างกี่โมกเบิ้ง
อ่ะ
สายป่านกินข้าวกับอันนั้นเนาะพี่น้อง
แน่แน่แน่
เพิ่นบ่อยากเจ้าที่เฮ็ดหน้าแนวนั้นลูกนี่พี่น้องปิ้งเขียดนี่เอ็กซี่หีบพุทหาหีบถ้าเราเกลือจะสิลูกเกลือมันมิดใหญ่มันบ่อยู่
ค่อยค้างทำอิฐ
ถ้าให้มันแหมบ่
อืมค่อยค้างบ่ให้ไฟแห้งทำอิฐบัดสิอันนั้นหันมันน้ำสะเด็ดแต่ก็ค้างไฟแห้งนี่ไฟแห้งนะมันสีดำอืมเอาไปหีบมาขางเอาเอามาหีบเด็กมาขางอยู่เทิงเฮ้อพื้อออกพื้อออกพื้อออกมันจังต่ำอืมอิหยังไปซื้อน้ำมัน
อันไฟแห้ง เนี่ยบ่ ห่วยหมอนี่สุกแล้วพี่น้อง
ได้ได้เกียรติมาใช่เกียรติดอน
เขียดเจ้าซื้ออันนี้เขียดตั้งแต่มื้อนั้นพุ
เกียรติไอดอนเนาะให้
เอ้า
ไปดีเด้อผมพี่น้องมากินข้าว
ไอ้ดอนเอาให้บ่
อืม
เอาปลาใส่ก่อนไปปิ้งเขียดตำแจ่วซื่อๆเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ตำหมักถั่วบ่มีหมักถั่ว
โอ้บ่ไข่
ใส่ปลานิ่มปิ้งเขียดตำหมักถั่วเออตำแจ่ว
สบายดี เอิ้นเอิ้นพี่น้องพ่อแม่ป้าลุงมากินข้าวแหน่
เอาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งลูกสบายดีเบิ่ง
มากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อปิ้ง
อ๋อ
สบายดีเบิ่งลูก
เขียดเด้
มาเด้อพ่อแม่ป้าลุงกินข้าวเด้อจ้าว่าสิดอกว่าเบิ่ง
อ
เฮ็ดเบิ่งลูก
ปิ้งเขียดตำแจ่วซื่อๆพี่น้องแล้วก็
สมพัก
ส้มผักแนวแซ่บแต่ว่าปิ้งเขียดตำแจ่ว <laughs> ไหนๆโอ
กินกับเกียรติกับสม้พักเด้
อ่าเฮ็ดเฮ็ดดูเฮ็ดเบิ่ง
มันอยากแล้วแต่กินบ่ได้ของดอง
เฮ็ดสบายดีเบิ่งลูกสบายดีเบิ่ง อยากให้มันเห็นอย่าง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวกับพี่น้อง
ปิ้งเขียด
มาเด้อ
ตำแจ่ว ปิ้งเขียดกินกับแจ่วก็สมผัก สมผักกาดต้นนะพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยเดี๋ยวผักกาดหิน สายป่านคัดร้ายพี่น้องเอ้ยจิ้มใบฉันซะ เอาแต่ใจได้
เอาใจเหรอ
เจ๋งเลยไพ่สิอุบเอาเพิ่น
อืม
ห้องอยู่บากบากบ่ต้องอุบเอา จิ้มใบอยู่หันแหละ
เอาถูกก่อน ถูกก่อนขันอยากได้ถูกก่อน ถูก
คนเอาแต่ใจ
ถูกแม่ถูกแม่ ถูกแม่ลูกถูกแม่ ถูกแม่ขันอยากถูกแม่ ถูกแม่ยายก่อน ถูกแม่ยายก่อน
ว่า
ถูกถูก
จะหายวะ
ถูกแม่ยายก่อนถูกก่อน
จะหายไว้เหรอ
ถูเอาก่อนดู
ถูก ถูกเอาก่อนเออจังสักเอาให้
อืม ทิมใหม่หันห้องลายให้บากบากลาย
เอามันอยากกินข้าว โอ้ย เอามันยุ่งนำมา
ไปไปเอาเพิ่น เอาแต่ใจลาย
เราเห็นนิทานโอเคเนี่ย ไปไปแล้วนี่ แทนแทนแทนโอ้มาลึกกึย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  ตัวหัว
อ้าว ไปใส่เดา บ่ได้รู้สึกต้องเฮ็ดมองประแพ้ไกลๆประแพ้เลยหายปั๊บ
มันได้ว่าเหตุของ ก็เล่นตามประตูอะ
บ่สนใจ
จ๊ะเอ๋
หายแย่แท้ๆบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายเนี่ย เล่าเด้ออย่าหายเด้อ มันจะหายอีกแม่ก็หายได้ลูก เด้อ อย่าสอเด้อลูกเด้อ นี่หมอ
ใช่ว่ายาปวดแก้ปวดแบบแห้งๆแต่นะ
อืม อย่าสอหลาย
อยู่ที่แม่
งอแงหลายไผก็บ่ฮัก
แม่นบ่ครับ
คนเอาแต่ใจตัวเองน่ะบ่มีไผฮักเข้าใจบ่ลูก ยินหมอแม่บอก เอาบ๊ายบายแน่บ๊ายบายพ่อแม่ป้าลูกแน่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
คุณในไลน์ที่มาเบิ่งสายป่านเด้อว่าสิลูก
เอ้า
ขอบใจได้ไลน์ที่มาเบิ่งสายป่านจนจบคลิปเด้อ เออเอาให้แม่บ่ลูกบ่โอ้โห บ๊ายบาย
นี่ยาตัวนี้บ่ทันได้ไข่เบิดคุดนี่ค่ะ